อยู่ข้างในเนี้ยถ้าเราไม่ได้เขย่าเขาลูกเขาจะไม่ค่อยติด ต้องมาเขย่าต้น ใส่ผักชีลงไปด้วย กินผักเยอะๆ เดวิดกับนาตาลีเข้ามาช่วยพ่อขึงตะข่ายคุมต้นเชอร์รี่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเราจะไปที่บ้านสวนกันค่ะ ก็เลยแวะมาซื้อของใกล้ๆที่บ้านสวนเนี่ยค่ะ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วหิวอาหารก็เลยไปซื้อไส้กรอกมากินกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกๆก็ไปซื้อไส้กรอกแล้วก็ซื้อน้ำดื่ม วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ กำลังหิวกันเลย
มาทานไส้กรอกด้วยกันนะครับ
นี่แดนซื้อมาให้เป็นไส้กรอกมีขนมปัง มีแตงดอง หอมทอดแล้วก็หอมสดหั่นซอยค่ะ ทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
อืม ครับ
ร้านขายไส้กรอกอยู่ตรงนู้นค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วเขาจะปิดแล้ว วันนี้เป็นวันเสาร์ ข้างในนะจะมีดินขายมีอะไรขายเต็มเลยค่ะ ดอกไม้ ปุ๋ยก็มี รถที่ขายไส้กรอกเวลาเขายืนขายตอนช่วงฤดูหนาวจะมีความอุ่น แต่ถ้าฤดูร้อนนะร้อนน่าดูเลย เพราะว่าต้องย่างไส้กรอกอยู่ตลอด ถ้าเป็นเมืองไทยก็จะมีที่ขายของเต็มหมด ที่เดนมาร์กมาขายของสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ค่ะเพื่อนๆเขาว่าสกปรก อิ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขับรถไปที่บ้านสวนกันค่ะ ตอนนี้ปรุงจอดรถใกล้ๆร้านไอศครีมค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เป็นร้านทางผ่านที่จะไปบ้านสวน ลูกกับแดนอยากกินไอศครีมก็เลยพาแวะมากินกันก่อนค่ะ รถจอดบริเวณรอบๆร้านไอศครีมเต็มเลยแทบจะไม่มีที่จอดรถเลย <laughs> รีบกินกันใหญ่เลย ละลายเร็ว ถึงบ้านสวนแล้วค่ะเพื่อนๆ เดวิดขนลงเลยลูก นาตาลีด้วย
จะวางตรงไหน
วางมาทางนู้นทางหลัง
ครับ
ไหวหรือเปล่าลูก
ได้ค่ะ
ไปทางตามเดวิดไปเลย วางไว้ตรงนี้ก่อนลูก ไปเอาที่ชาร์จแบตลงมาแล้ว ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ ที่บ้านสวนของเราค่ะ สีเหลืองสวยๆ พวกเราซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใหม่ค่ะเพื่อนๆ เครื่องเก่าเรามี2เครื่อง เครื่องแรกพังไปแล้ว เครื่องที่2สตาร์ทไม่ค่อยติด บางยี่ห้อก็แพงค่ะ ขายยี่ห้อเขา อันนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้ตัดกิ่งไม้ค่ะ แต่ว่าใช้แบตเตอรี่ชาร์จ เดี๋ยวเดวิดกับพ่อจะช่วยกันทำให้เครื่องตัดหญ้าทำงานได้
Nå, så er det tid til at lave det her.
พาเพื่อนๆมาดูมะเขือเทศอีกแล้วค่ะ 2 อาทิตย์แล้วเราไม่ได้มา ต้นสูงมากเลยคราวนี้ ดอกออกเต็มเลยค่ะ อยู่ข้างในเนี้ยถ้าเราไม่ได้เขย่าเขาลูกเขาจะไม่ค่อยติด ต้องมาเขย่าต้น ให้ดอกเขาผสมพันธุ์กัน ตอนเช้าๆ แต่วันนี้เรามาค่ำแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ สูงเลยหัวบงแล้วอะ โตเร็วมากเลยใส่ปุ๋ย แล้วก็รดน้ำไว้ให้ชุ่มๆ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้กินมะเขือเทศกันแล้วค่ะ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆค่ำๆเขาจะเหี่ยวนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวคงจะมาใส่ปุ๋ยให้เขาอีก แล้วก็รดน้ำไว้ แล้วก็เอาน้ำใส่โฟม สวยงามมาก จากต้นเล็กๆขนาดนี้เอามาปลูก ตอนนี้ ต้นสูงสมบูรณ์มากเลยค่ะ ต้นไม้ขึ้นตามรอบบ้านเรา ดอกสวยๆ นายช่างเดวิด ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยค่ะเพื่อนๆ ดินแห้ง มันฝรั่งเอามาปลูกไว้ไม่ได้รดน้ำให้ ทนทานค่ะ ขึ้นมาอย่างงามเลย มะเขือเทศในเรือนกระจกเรือนเล็กก็สูงค่ะ ดินเริ่มแห้งแล้ว ต้นเขาสูงแล้วก็มีดอกออกเยอะ เขาดูดน้ำไปเลี้ยงต้นเขาเยอะ มาแล้วค่ะ เครื่องตัดหญ้า แดนเริ่มตัดหญ้าแล้วค่ะ เครื่องเล็กนิดเดียวแต่แรงดีมากเลยค่ะ เครื่องเล็กแบบเนี้ยตัดตามซอกตามมุมได้ดีค่ะ ตัวเครื่องอะมีที่ปรับระดับด้วย ตอนนี้ลูกแบล็คเบอร์รี่ของเราเริ่มออกลูกมาให้เห็นแล้ว ดอกก็เยอะ ดอกสีขาวอมชมพูหน่อยๆค่ะ ปีที่แล้วแบล็คเบอร์รี่ที่บ้านสวนของเราก็เก็บได้เยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้นี้คนที่เขาเช่าบ้านอยู่เขาออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าเขาทำของของเราอะพังเสียหาย อันนี้เป็นของที่ใช้ในตู้เย็นค่ะ เขาก็โทรจองของพวกนี้เอามาให้เรา แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ดูดฝุ่นค่ะ พลาสติกตรงนี้พังนิดหน่อย เขาก็เลยสั่งของมาให้เราใหม่ค่ะ ดีมากๆเลยคนเช่าบ้าน แดนกำลังขึงตาข่ายคลุมต้นเชอร์รี่ของเรา ลูกของเขาเริ่มแดงแล้ว ถ้าไม่งั้นนะนกมากินหมดเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ตะวันยังไม่ตกดินเลยค่ะ เดวิดกับนาตาลีเข้ามาช่วยพ่อขึงตาข่ายคลุมต้นเชอร์รี่ เพื่อนๆ FC ที่อยู่ทางเดนมาร์กที่สนใจอยากจะเก็บเชอร์รี่หวานแล้วก็เชอร์รี่เปรี้ยว ในราคากิโลกรัมละ 20 โครน ไม่ต้องเสียค่าเข้าสวนแล้วก็กินฟรีด้วยค่ะ ปรุงจะขึ้นที่อยู่ให้นะคะ วันที่ 2 และวันที่ 3 สิงหาคม 2025 วันที่ 2 เป็นวันเสาร์ วันที่ 3 เป็นวันอาทิตย์ เขาจะเปิดตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 16-17 นาฬิกา ครอบครัวของปรุงจะไปเก็บในวันที่ 3 เป็นวันอาทิตย์ เดือนสิงหาคม 2025 ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแล้วก็สนใจ อยากจะไปเก็บเชอร์รี่ก็ไปพบกันที่นั่นได้นะคะ ตอนนี้ปรุงมาใส่ปุ๋ยในบ้านผักเรือนใหญ่นี้แล้วค่ะ ปรุงจะเด็ดเอาใบมะเขือเทศเนี่ยค่ะ มาวางไว้บนหน้าดินในถุงเนี่ยค่ะ ได้เป็นปุ๋ยไปในตัว ปรุงก็ชอบปลูกผักทำสวน มีความสุขดีค่ะเพื่อนๆ ได้เห็นการเจริญเติบโตของผักแล้ว เสียงคนข้างบ้านเขาเปิดเพลงกันดังมากๆเลย เด็กวัยรุ่น วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะ เราเติมน้ำไว้ในกล่องโฟมอีก น้ำยุบไปเกือบค่อนโฟมเลย ต้นเขายิ่งสูงเขาก็ต้องการน้ำมากขึ้น เดี๋ยวปรุงจะรดน้ำให้เสร็จทั้งเรือนกระจกเรือนนี้แล้วก็อีกเรือนเล็กด้วยค่ะ เสร็จจากงานข้างนอกบ้านสวนปรุงก็จะทำอาหารกินแล้วค่ะ อันนี้เป็นไก่บดค่ะเพื่อนๆ ปรุงคั่วให้สุกมาจากบ้านแล้วก็ผสมพริกแกงลาบปรุงรสชาติมาแล้วค่ะ ใส่มะนาวลงไปด้วย ปรุงไม่ได้ทำลาบให้เสร็จมาจากบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้กินรสชาติมันจะจืด คั่วเขาคั่วมาจากบ้านด้วยค่ะ หอมๆเลย อันนี้เป็นใบสะระแหน่ที่ปุงเก็บมาจากสวนที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ต้นหอมที่ปลูกไว้ด้วยค่ะ ใส่ผักชีลงไปด้วย กินผักเยอะๆ ได้แล้วค่ะ วันนี้ปุงทำอาหารแค่อย่างเดียวค่ะ โรยต้นหอมผักชีใบสะระแหน่ไปข้างบนอีกสักหน่อย ใส่แครอทลงไปรอบๆข้าง วันนี้ปรุงหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่มาด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นแตงแครอทแล้วก็มะเขือเทศ เป็นลาบไก่ของเราค่ะ อันนี้เป็นผักสลัดที่ปรุงปลูกเอง เป็นผักออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีส้มด้วยค่ะ มาทานอาหารมื้อค่ำที่บ้านสวนของเราด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Tak. Sådan der.
เผ็ดไหมนาตาลี
ไม่เผ็ดค่ะ
ตักลาบไก่ ห่อกับผัก ผักทั้งกรอบทั้งหวานเลยค่ะเพื่อนๆ เดวิดทำเหมือนแม่ กินคำเบ้อเร่อเลย ปีนี้ผักสลัดปรุงปลูกเยอะเลย กินผักแบบสะใจเลยค่ะ วันนี้กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ล้วนๆเลยค่ะ แดนก็ห่อตามปรุง
อืม ครับ <laughs>
วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย แล้วก็อากาศดีๆ คนออกมาเล่นน้ำทะเลกันเยอะเลยค่ะ อาทิตย์นี้บ้านสวนของเราว่าง1อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมีคนมาเช่าอยู่อีก2อาทิตย์ค่ะ วันนี้พวกเราก็เลยมาทำอาหารกินในบ้านนี้ได้ค่ะ
อืม
<laughs> ของหวานของเราเป็นผลไม้ค่ะวันนี้ บริษัทที่เขาติดต่อให้คนมาเช่าบ้านสวนของเราอ่ะเพื่อนๆ เวลาคนที่มาเช่าอยู่เนี่ยออกจากบ้านหลังนี้ไปนะ ก็จะมีบริษัททำความสะอาดมาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตอนที่เราเปิดบ้านเข้ามาเนี่ยกลิ่นบ้านของเราจะหอมมากๆเลย ส้มอร่อย วันนี้กิจกรรมที่บ้านสวนของเราก็ได้เสร็จสิ้นไปอีก1วันแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย